เท ปาทากินเนสาธุหายขอให้เป็นนักญาติโลกาเด้อสาธุ ตัดยอมตัดยอมตลอดปลอดภัยได้ไปทางใดก็มีผู้อนุตตรโรปุริสธรรมชาลติสันตเทวมนุษย์เจ้าปโตปะติปะ หายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกวดเขาดีกวดเขาดีกวดเขาคนเจ้ามาโหมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้านำปกเก่าคำหัวปกออกเด้ออายุดีมีแห้งขอจะได้เห็นเข็นจะได้พ่อโค้ยไปอย่ามาผาให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังจาตุ ขอบ่ใหญ่มันก็ยึดวางไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิ ธัมมังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิสังฆังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิทุติตติยัมปิพุทธังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิทุติตติยัมปิธัมมังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิทุติตติยัมปิสังฆังอายุตนังเตสีวิทังยวานิพานังสรณังกัจจามิไสยันโตโพธิยามุเล สากยะนังนันติวัตโนเอวังตวังวิสโยโวหิสยาสุสยามังคะเรอปราสิตาปัลลังเกสีเสปตวิโบคะเรอภิเสเกสปะพุทธนังอังคปโตปโมทันติสุนักตังสุมังคารัง สุปปะสังสุติตังสุขโนสุมังอุตโตจาสุยิตังปมาจาริจุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทาคินาปทาคินา นิกัตวานารพันตเทปาทาคิเนอมสมสื่อน้ำล้นลื่นไหลเหลือ แผ่นธรณีอันมีมาในที่สาเขียวกอดเบื้องขัวมีน้ำตีโยติกาโยติคุงคาไหลมาบ่ซาไหลปันป่าดงดอนมีน้ำมาก่อนสื่อว่าน้ำพระอุ่นปัจจุลาองอาจเป็นอุทานและอุโมงค์ข้ามปีปงปีปาตราดใจสีไหลมาดีตุกแง่หินแห่แก้วแก้มาข้ามน้ำเศรษฐี ฟองพัดพงว่าอากาศสมฟูหนูจังจวัดสดีสมตื่นสัตว์เหมือนเหม็นและมาใน ลอยลงอาบไปหิวเอานี้คงเป็นอาจกบูขาดเองได้จากยามดูปีจิงามสะพาดกูจะกวนหดตงเท้าปัญญาก็จะได้เป็นปัญญาจักรวติลาชกูจะกดตรงนางนางก็จะได้เป็นอากามเหสีกูจะกดเทพีกูจะกดมนตรีและอามาตย์ได้เป็นปู่สราชอยู่ในเมืองคน กูจะกดรีบพ้นงัวควายและสร้างมาให้เกิดเดือนหลายเมสร้างมาเป็นเนืองนองเงินคำกองมีมากก้อยขายิงซ้ายย้ายกันไปอยู่ถูกกว่าห้องอัคราสมภูโอมสีสุโอมเตนาตัมเยอาอิติเตแก่ทิฏฐิอาตันขยันปีพุทธปีปลายปีไตหงและไตหา ปังหุ่นปังงอยอยู่ในปราสาทปีหนาปีหลังให้หักไก่สังการังโมเมามังคุดเลสมปอยปังหุ่นปังงอยอยู่ในหนทางสำแปงแก่คุณปิดเลยยาแพทย์เขามาทำโดยหวานอันสำราญปัญจิตอิทิชายันตัง โมนาตังพูดแก่คุณดอกจำปามังกลาหนัวแก่คุณไม่ไหลให้หูว่าอยู่ป่าดงนาตาดไปลงปิงโกขึ้นให้เป็นเสียนน้ำดูกว่านางหัวป้องกระยองเก่าโอมนาโพธามังอากูจะเบิกตั้งปืนกูจะเบิกตั้งป้ากูจะเบิกตั้งบ้านกูจะเบิกตั้งเมืองกูจะเบิกตั้งป่าตุยนกูจะเบิกตั้งคนให้ตวนตึงปันสพเพยากาปะวุกิจจา ฝูงผีให้ใครเข้ามากูจะจมพุทธาคาถาวะอิติปิโสปะกวะอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิสาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารถีสัตตาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติองค์สมเด็จผู้เพิ่นมีปีกาได้ยินแล้วยอมยินดีนะโมพุทธายาธรรมายาสังฆายาสังหาสหายาองคุนิสิวะปะอรหันต์ เสด็จลงมาจากสวรรค์เทวโลกเธอจากเสด็จออกมานั่งแก้มปังแม่น้ำมหานาทีเธอจากเสด็จออกมาตั้งวิธีให้ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดยามท่านสำเร็จวิธีนี้แล้วจึงกลับขึ้นไปเอาปลาปูดปลานอปลาเล่ปลามอนไม้คนทั้งหลายสูตรลดน้ำลดงัวลดควายลดสร้างลดมาลดคนเป็นบ้าในกลางบ้านกลางเมืองลดคนไปเหลืองกี่โศกกี่เศร้าลดคนเงาหลับลดคนเงานอนลดคนเสรจรลดคนสกอนกาลดพักลดแป้งลดแตงลดเต้าลดเขาในนาสารพัดลดโลสารพัดลดปาญาไปสารพัดลดขี้เดียดจังไรให้ระงับกำหายไปเสียเมื่อนี้วันนี้ก็ข้าเทินปุโตปัสสิมิ ธัมโมปัสสิมิสังโฆปัสสิมิพุทโธมัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้ธัมโมมัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้สังโฆมัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามนตนพุทโธยะธัมโมยะสังโฆยะสังหาสังหายะอุกกาสะอุกกาสะปัจจุลาองอาจ สังการอนาคาและกุฏนาคสัพพพร้อมทุงเองอาติก่อนเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ลงมาตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนเคยสอนโลกโลกียังไปบ่สุดยังไปบ่เสียงมาบ่เกียงตั้งแต่ในกองมาคุณปองตั้งไว้ตั้งแต่เทปญาตอนและกุฏนาคก็ไหลหลากส่วนตีบริสุทธิ์กาตั้งเทปะโบกตั้งเทปดากตั้งปากะเจกตั้งปากะใจ มาไล่ไล่ล้นลื่นไหลเหลือก็แม่น้ำอันนี้แล้วน้ำอันนี้สือว่าแม่น้ำทิพย์ทิพย์แม่น้ำสือว่าแม่น้ำแก้วไหลเจแก้วไหลเข้ามาหาทั้งคงคาและแม่น้ำเลิศมีฤทธิ์เดชาก็แม่น้ำทั้งหลายทั้งคำเป็นทั้งคำตายก็โปรดได้องค์สัพพัญญูเจ้าลงมาไปโปรด บุคราอานนท์ผู้เป็นลูกศิษย์แห่งพระตถาคตาผู้เคยสนาปะแปกศึกศัตรูกุตระกุตรังอีสีคุงคังน้ำอันนี้สุวรรณามเทราพิเศษน้ำอันนี้สุวรรณามกาบัวขาวภายในมีพระพุทธเจ้าภายนอกมีเทพบุตรเทพดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชกับทั้งเต้าเจ้าโกรกบาลทั้งดีมิลิเตกาก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดสงพระสังฆราชคู่อยู่ในห้องก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดแห่งห้องราชการก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดลูกหลานและควายกาก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดสร้างมาและงัวควายก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดเสาเสียเสาเฮือนแล้วเสาละหดก้อนเสาและกี่ไผ่ก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดเครื่องจังไรขุดแก้วแก้วเขาเนางานมีมาตั้งแต่เก่า ของคุณแล้วเรามาบอกคุณของคุณแล้วเราเป็นของขวงสาปโยโตแดงพอออกไม่ออกขึ้นมาดังเก่าเป็นเต้าเราสองทีเหมือนดังพระอาทิตย์ใจแจ้งเหมือนดังพระจันทร์แจ้งส่องใสงามตามโบราณเดินดาวพระกาไว้ว่าสีสีใสใสสมปล่อยไปพระเจ้าเมตตาตนวิเศษสาเกตเก้าพระมีกุจักชาจิวปีสุนีปโยปะติดดินต่อพระละหอยแห่งโลกกินคนปืนเดอปีหุงปีหาปีปลาและปีดงควายสุนีสมณีวันนี้ผีผู้และผีถ้ำก็ให้สุนีสมณีวันนี้ผีสนามและผีสะโบก็ให้สุนีสมณีวันนี้ผีสงกอยู่ป่าดงกวงก็ให้สุนีสมณีวันนี้กูจักจ้าใส่ผีสงกไขมันหูปากกูจักจ้าใส่ผีสงาไขมันหูความทางเส้นนี้บ่แม่นทางสุลองปองเส้นนี้บ่แม่นปองสู่เที่ยวคอเข็นเลี้ยวมากคอเข็นตาแตกกูตั้งแหกตั้งแต่มือนี้วันนี้คนกูอยู่สวัสดีมิตรอายุวันโนสุขังพลังจาถูหายขอหายเข็นหายปัญญาโลกาเออลูกา สุดแล้วก็ นกนกนี่แหละ
บ่ถือคันให้เพิ่นบ่ ถือคันให้เพิ่นเด้อ
ยันตุโพธิญาโมเดสกยะนังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโววิจยะสุตยมังคะเล
ขึ้นมานะคะลูก
อปาราติตาปัญญาเกติเตปัจจวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพะโต
ว่าลูกไปถ่ายอยู่ข้างนอก
มาโนกัมมังปณิตาเท ปาทากินเนสาธุหายขอให้เป็นนักญาติโลกาเด้อสาธุ รับยอมรับยอมตลอดปลอดภัยได้ไปทางใดก็ดี เออ แล้วบอกแล้ว
หมายเพิ่นผูกแขนรถให้บ่ ได้ขาย
มัดมัดแขนรถให้เด้อนะพ่อ
เออเออเออ
โดย
มัดแขนรถกับมัดแขนอัน พวกขาน้อยนี่แหละ
เห็นผมแต่บอกมันบอก
มัดมัด
โดย อนุตตรปุริสธรรมชาติทิสัตตเทวมนุษย์เจ้าปโตปะติปะ หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาคนเจ้ามาโหมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้านำพวกเขาทำว่าพวกออกเด้ออายุดีมีแห้งขออย่าได้เห็นเข็นอย่าได้พอโป้ยไปอย่ามาผาให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังจาตุ
ทำเอาน้ำอ้าย
ธรรมจารติสัทธาเทวมนุษย์เจ้า หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาคนเจ้าโอ้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้านำพวกเขามาบัวพวกหอให้ตลอดปลอดภัยไปทางใดก็ปลอดข้ามาทางใดก็ปล่อยออกต่อแต่ที่ต่อไปให้สุขให้หมานให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุ
จับกล้องให้บ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กด เจ้ามาโอ้ พระสังฆเจ้า ว่าไปว่าให้มีให้ให้ให้เป็นปัจจุบัน จะได้เห็นจะได้ ไปมาที่จะให้ไป
สาธุ อ๋อ
ไป
มัดอ่าใส่พวงมาลัยก็ได้มัดคันนี้ก่อนก็ได้ โดย มัดโลดมัดนี่ก็ได้ดิเดบอลมัดเงินดิ
เออเออ ธรรมสารติจัตตาเทวมนุสสพุทธภควาติ หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเมื่อนี้เป็นมือจันทร์วันดีวันเจติอมุตตโชคทิติโยปมอุตมะมังคราคนจึงในอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานังอาจคุณขวนคุณขวนขุนเนื้อจอมประสาทคุณขวนขุนเนื้อพระธาตุที่จันทร์เมื่อนี้เป็นมือจันทร์วันนี้เป็นวันสอบประกอบวันงาม เออมารักษาเจ้าชาจอมได้มาขับมาคูนอยู่นูนความคุณความสุขให้แก่ลูกแก่หลาน เออ นี่เหมือนยืน
สาธุ คำมาคูณบันโคกเด้อ
พูดพูด
บีบลงเนี่ยอันนี้พอบีบรถบีบแก่รถกดลงรถ เอ้ยสาธุ
คำพูดคำพูด
เอาคันทางคุณกัน
ธรรมชาติที่สัจจะเทวมนุษย์ หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าคนจะมาโฮมนี่แหละคุณขนดกคนลาไปทางใดกับบ่อยข้ามาทางใดกับบ่อยของเด้อมารักษาเจ้าจ้าจอมไป ให้ตลอดปลอดภัยเด้อคุณเป็นคนทำนำดักสมดักษาอยู่สุขยามจ้าทุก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 
โอ้ยสา
อ่า
ธุ คูณเด้อบัดนี้ แม่พ่อก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ